วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
มันไม่รอดอยู่แล้วเสียงเสริมมันชัด ตะกี้ผมไปดูรายการย้อนหลังฟังสรยุทธ์ซักเนี่ยโอ้โหจบเลยคือสรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นคนตรงไป
ก็คุยกับกรรชัยทุกสัปดาห์ก็บอกว่าเนี่ยกฤษอนงค์นี่ก็เป็นคนที่ เราต้องระวังสุดท้ายแล้วปรากฏว่าอะไร ก็มีคลิปเสียง กับ ฟิล์มรัฐภูมินะครับทำไมทำมาก็ไปเรียกตรงเรียกตังค์เขา20 ล้านอ้างว่าเป็นประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆพาดพิงคนนั้นคนนี้ไปทั่วว่ารายการโหนกระแสนี่ก็เหมือนกับแบบ คล้ายๆเหมือนศาลเตี้ย นะ ปากกรรชัยถ้าบอกใครผิดก็ผิด เพราะฉะนั้นนะเรียก20 ล้านมาออกรายการหนุ่มกรรชัย ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็มีสคริปต์ก็จุดจบแล้วก็ happy ending ก็เหมือนกับรายการฟอกขาว ซึ่งการพูดการจาลักษณะนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตหนุ่มกรรชัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่มีมารยาทไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมันไม่รอดอยู่แล้วเสียงเสริมมันชัด ตะกี้ผมไปดูรายการย้อนหลังฟังสรยุทธ์ซักเนี่ยโอ้โหจบเลยคือสรยุทธ์เนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะจะเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นนักข่าวจริงๆนักข่าวอาชีพเหมือนเวลาผมไปให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ผมก็ตรงไปตรงมา อะไรก็เป็นยังไงก็ว่าไปกลับลำก็กลับลำคือมันไม่มีอะไรชีวิตมันอยู่ตรงไปตรงมาไม่มีหาเลยหรอก เราทำผิดก็คือผิดเราโกงก็คือโกงเพราะฉะนั้นเนี่ยกฤษอนงค์เนี่ยออกรายการคุณสรยุทธ์ถ้าพูดตรงไปตรงมานะหนูโกงนะหนูอย่างนั้นอย่างนี้หนูวางแผนมานะอ้างชื่อกรรชัยมาทำมาหากินหาแดกแล้วก็จบมันไม่มีอะไร ผมเลยออกรายการหน รายการของคุณสรยุทธ์ก็ถามว่าเอาคุณเดชากลับลำไหมผมก็บอกกลับลำก็แค่นั้นจบพลิกลิ้นไม่ก็พลิกลิ้นก็จบไม่มีอะไรก็จบแล้ว นะครับ คุณฟิล์มก็เหมือนกันโอเคร่วมกันหรือเปล่าหลอกลวงก็ไหมคือถ้าพูดชัดก็จบนะแต่ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องแก้ตัวต้องแถต้องอะไรต่อไปคดีความแม่งก็มาแล้ว กรรชัยแม่งก็ต้องให้ทนายตุ๋ยไปแจ้งความ ทนายบอสพอแม่งก็ต้องไปเยี่ยมบอสพอแล้วเอาไงดีแจ้งความจับแม่งพยายามฉ้อโกงประชาฉ้อโกงไหมสุดท้ายคดีความแม่งก็มาเพราะอะไรเราแม่งไม่สำนึก แต่ถ้าเกิดว่าเราสำนึก นะครับ เราสำนึกเราพูดตรงไปตรงมาแม่งก็จบไม่มีงานหรอกชีวิตเนี่ยแม่งมีอยู่แค่นั้นแหละ นะ ไม่มีหาอะไรเลยเหมือนผมเนี่ย เป็นเพื่อนตั้มก็คือเพื่อนตั้มก็แม่งเพื่อนกันนั่งกินไวน์เที่ยวกันอะไรด้วยกันมาก็แค่นั้น ใครจะบอกว่าเราเป็นอะไรก็ช่างแม่งไปแต่ว่าเราไม่ทำดำเป็นขาว เราไม่ทำอะไรเรื่องดำเป็นขาวแค่นั้นเราก็ว่ากันไปเพื่อนเราก็เพื่อนเรา คือนิสัยผมตรงไปตรงมานะคนที่รักผมแม่ก็รักผมเพื่อนฝูงเหมือนก็รักกันเหมือนเดิม ไม่ว่ามึงกับคนชั่วคนเลวติดคุกอะไรเรายังเป็นเพื่อนกันแต่อะไรที่เพื่อนทำผิดมึงก็ติดคุกไป คือนิสัยพี่เดแม่งเป็นอย่างเนี้ยแม่งเป็นคนที่แบบ ชัดเจน
เราไม่ต้องไปสนใจแล้วทัวร์ลงอะไรลงก็ช่างแม่งไปชีวิตเราไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้น นะครับวันนี้ก็มาเจอได้มีโอกาสเจอไอ้โชคไอ้ดีหมาสองตัวพันบางแก้วมันก็รักพ่อเหมือนเดิม นานๆพ่อจะมารัชดา นะครับ มาก็กอดหมารักหมาผมเป็นคนที่รักสัตว์นะแค่นี้ใครด่าผมด่าพ่อแม่อะไรผมไม่ฟ้อง แต่ถ้าด่าหมาผมไม่หมาขี้เลื้อนอะไรแค่ผมแม่งยอมไม่ได้เพราะว่ารักแม่งมากเพราะว่าหมามันไม่เกี่ยว นะชีวิตผมเนี่ยแม่งชัดเจนเพื่อนฝูงก็ชัดเจน นะใครแต่ใครที่เป็นเพื่อนฝูงผมแม่งก็ชัดเจนวันนี้ก็เจอเสี่ยเอ็กเจ้าของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค เขาก็เข้ามายกมือไหว้ผมก็เขาบอกพี่เดจำผมได้ไหมไม่เจอกัน20 ปีผมก็นึกหน้าแม่งไม่ออกแก่ชิบหายเลย นะครับรุ่นเดียวกับ ท่านอธิบดีผู้พิพากษารุ่นเดียวกับใครแต่ใครอะไรต่างมาก็หวัดดีกัน คือพี่เดชาแม่งแค่นั้นแหละไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ ไม่ต้องมี FC เยอะบางคนแบบแม่งต้องมีสัก10 ล้าน20 ล้านไม่ต้องหรอกคนเรามี FC เยอะแม่งก็เท่านั้นนะถ้าแม่งไม่จริงใจกัน นะชีวิตเราก็แค่นั้นนะมีเพื่อนมีฝูงกัน นะเพื่อนเราชั่วแล้วก็ช่างแม่งปล่อยมัน เพราะฉะนั้นกรณีของคุณกฤษอนงค์กับคุณฟิล์มเนี่ย นะครับไปอย่างคุณกฤษอนงค์ไปออกรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยโอ้โหโดนคุณสรยุทธ์ซักมาจบเลยเขาถามว่าคุณไปเอาชื่อหนุ่มกรรชัยไปอ้างได้ยังไง เอาไปเรียกเงิน20 ล้านเนี่ยคุณขออนุญาตเขาหรือยังอะไรต่างมันจบนะคุณตอบไม่ได้จบแล้วคุณยังไปต่อ อ่ะคุณยังไปต่อว่าคุณเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรเนี่ยมันไปไม่รอดเชื่อ จริงๆนะคุณยอมรับความจริงเลยคุณเอาชื่อเข้ามาแล้วก็ไม่รับอนุญาตนะคุณยอมรับความจริงขอโทษขอโพยดอกไม้ธูปเทียนแม่งจบแล้วไม่มีหาแล้วแต่พอคุณไปต่อปุ๊บเนี่ยแม่งไปแล้วคดีความแม่งมาแล้วพยายามฉ้อโกง นะเพราะอะไรเพราะคุณไม่เอาชื่อเอาเสียงเข้ามาแล้วไปเรียกเงิน20 ล้านแล้วเขาก็ไม่ได้ยินยอมอะไรให้คุณอ่ะ มันก็คือการอะไรโกหกหลอกลวง พอเป็นโกหกหลอกลวงปุ๊บเนี่ยคนที่ได้รับความเสียหายคือบอสปันบอสปันเขาก็ต้องไงก็ไปถามบอสพอเอาไงถ้าเขามอบหน้าในทนายมาแจ้งความแม่ก็ซวยรับโทษ2 ใน 3คือจริงๆแล้วมันจบได้นะขอโทษข่าวจบแต่เราไปไง เราขอโทษไม่เป็นเรายอมรับไม่เป็นอย่างผมเนี่ยผมทำอะไรผิดผมยกมือไหว้แล้วผมขอโทษครับจบแล้วแม่งไม่มีหาอะไรหรอก นะ ชีวิตคนเราแม่งมีอยู่แค่นี้ชีวิต นะผมก็มีเพื่อนมีฝูงแต่เลือกเฉพาะเพื่อนที่แม่งดีรักกันจริงๆนะส่วน FC กับ FC แม่งคนละอย่างส่วนเพื่อนกับเพื่อน คนไหนคือเพื่อนก็เราเพื่อนแท้รักกัน ไม่ว่าเพื่อนจะเลวจะชั่วจะอะไรต่างเราเป็นเพื่อนกันแต่เราจะไม่ใช่ดำเป็นขาวขาวเป็นดำคือนิสัยผมแค่นั้น เราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะไม่ต้องมี FC เยอะบางคนบอกโอ้ยต้องมีเพื่อนเยอะแม่งไม่มีหรอกคนเราเนี่ยมีเพื่อนแค่ 2-3 คนนี่แม่งก็พอแล้ว นะครับ มีเพื่อน 2-3 คนก็พอแล้วเชื่อผมดิไม่ต้องมีเยอะหรอกคนที่จริงใจกับเราไม่มีหรอกเหมือนเราเนี่ยเราจากรายการเนี่ยโอ้ FC แม่ง 2-3 ล้านถามว่าคนรักเราแม่งกี่คนเลย นะครับนะนี่ผมเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเราตรงไปตรงมาผมไม่มีปัญหาเรื่องตบทรัพย์หลอกลวงฉ้อโกงอะไรไม่มี คือนิสัยผมนะผมไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นแม่งอาจจะโกงนู่นโกงนี่อะไรต่างเราไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีกิจอนงค์กับฟิล์มเนี่ยแม่งจบ ข้อความแม่งชัดที่ออกรายการสรยุทธ์นี่แม่งจบเลยแทนที่เองจะยอมรับความจริงอะไรจบไปนะเองไปออกรายการภาคภูมิอีกสู้คดีต่อไอ้หาตายหาเขาก็เอามึงตายหา นะฮะเดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งความมึงข้อหาพยายามฉ้อโกงมึงก็ซวยชื่อเสียงมึงก็ ป่นปี้ชิบหายแล้ว นะ จริงๆเรายอมรับผิดแม่งก็จบไปจุกรู มีคนบอกให้จุกรูหน่อยจุกรูนะครับ แล้ววันนี้คุณปานเทพไปออกรายการโหนกระแสก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็ถามว่าไปไงสู้ทนายสายหยุดได้ไหม นะอย่างที่ผมบอกอ่ะ ปานเทพมันเป็น สื่อมวลชนก็เก่งเรื่องการนำเสนอส่วน เขาเรียกอะไรสายหยุดมันเป็นทนายความมันก็ต้องเก่งเรื่องการหักล้างพยานหลักฐาน นะว่าคดีชนะหรือแพ้อยู่ที่สายหยุดเพราะนั้นทักษะแม่งคนละอย่าง นะ ปานเทพก็พูดไปเอาโอเค นะ ทนายตั้ม ไปบอกให้พี่อ้อยมาทำสัญญานะสัญญาเกี่ยวกับเรื่อง ทำแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ทำกับบุคคลภายนอกไม่มีชื่อทนายตั้มทนายตั้มเอาเงินไปยังไง ทนายตั้มเกี่ยวข้องอะไรเอาเงินไปแล้วไปซื้อบ้านเป็นฉ้อโกงหรือไม่ สายหยุดมันก็ตอบโต้มันก็ชัดเจนมันบอกแล้วอ้าวกันในไม่มีชื่อทนายตั้มนะเป็นข้อตกลงระหว่าง ผู้เสียหายกับ บุคคลภายนอกมันก็ไม่เกี่ยวกับทนายตั้มทนายตั้มก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายรับเดือนละ300,000ก็ไปทำสัญญา เพราะฉะนั้นเงินที่ทนายตั้มรับไปก็รับในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก็ได้รับมอบหมายไปโดยสุจริตแต่หลังจากนั้น ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่า ทำแพลตฟอร์มเอาไปซื้อบ้าน ถามว่ามันเป็นลักษณะของการแสดงข้อความเท็จไหม นะอย่างที่ทนายสายหยุดพูดมันไม่ใช่ลักษณะการแสดงข้อความเท็จมันก็เป็นเรื่องอะไร ก็เป็นเรื่องการสมยอมการมอบให้นะถ้ามันจะผิดกฎหมายอาญาก็เป็นเรื่องของการเบียดบังยักยอกทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการ ต่อสู้คดีเนี่ยทนายสายหยุดเขาจะเก่งในเรื่องการหักล้างพยานหลักฐานในสำนวนส่วนคุณปานเทพเป็นเรื่องสื่อ ก็พยายามตั้งประเด็นให้เห็นว่า ทนายตั้มน่าจะเป็นการหลอกลวงนะปกปิดนะแต่มันคนละศาสตร์กัน เนี่ยโทรมาหาพี่เดแล้ว เพราะพี่เดก็เทรนให้ทุกวัน เพราะฉะนั้นสายหยุดมันก็พูดถูกแล้วมันจะหักล้างพยานหลักฐานยังไง นะก็ในเมื่อตั้งรูปคดีมาแสดงข้อความเป็นเท็จ ถามว่าทนายตั้มแสดงข้อความเท็จอะไรมันไม่มีก็คือว่าโอเคไปตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับพี่อ้อยแล้วก็ไปทำสัญญาทำสัญญาเสร็จก็รับตังค์เข้าไปแต่ดันไม่ได้ไปจ่ายเงินมันก็ถ้าเต็มที่ไปอาจจะมองเต็มที่มันก็เรื่องยักยอกหรือเปล่าเบียดบัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะคนละอย่างบางคน คุณสนธิบอกโอ้ย ปานเทพกับสายหยุดกระดูกคนละเบอร์ไม่เกี่ยวหรอกครับเวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาไม่ดูเรื่องกระดูกว่าใครกระดูกพรุนกระดูกอะไรต่างเขาดูเรื่องพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดความอ่านของสายหยุดในการหักล้างพยานหลักฐานนี่แม่งชัด ส่วนปานเทพก็อาจจะพูดให้ตั้งคำถามให้สื่อมวลชนฟังให้ประชาชนฟังว่าให้คนเชื่อ นะปานเทพก็อาจชนะในเรื่องของอะไรการออกสื่อแต่ในเรื่องของคดีความเนี่ยสายหยุดเขาก็เป็นทนายวิชาชีพอันนี้เราตรงไปตรงมานะครับนี่เขาก็โทรมาหาพี่เดแล้วคุยกันทุกวันผมรักน้องคนนี้มากเก่ง นะครับนี่ก็พูดตรงไปตรงมานะส่วนเรื่องไอ้เกี่ยวกับเรื่องไอ้รถเบนซ์รถอะไรต่าง12 13 ล้านวันนี้ปานเทพบอกอะไรใบเสร็จ2ใบ3ใบ นะ ทนายตั้มไปให้ออกใบเสร็จ2ใบ3ใบแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉ้อโกงฉ้อโกงมันต้องแสดงข้อความเท็จตั้งแต่แรกไปเสนอนั่นเสนอนี่เขา สายหยุดเขาก็ต่อสู้ว่าเฮ้ยไอ้ซื้อรถเบนซ์เนี่ย มันไม่เริ่มจากทนายตั้มมันเริ่มจากผู้เสียหายผู้เสียหายก็บอกว่าตั้มมึงไปหารถเบนซ์ให้กูหน่อยตั้มก็ไปหามาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปบวก เพราะอะไรเขาตอนนั้นเขาไม่ได้เดือนละ300,000แล้ว เขาก็ไปหารถเบนซ์มาพอหารถเบนซ์มาเขาก็บวกไป 1.5 ล้าน รถมา12 13 ล้านก็บวกไป 1.5 ล้าน แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไป เขาเสนอราคาตั้งแต่แรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอโอนเงินมาปุ๊บเขาก็ไปจ่ายรถเบนซ์ไปบางส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นค่าคอมมิชชั่นถามว่า มันเป็นการแสดงข้อความเท็จอะไรนะฮะก่อนที่จะมีการส่งมอบเงินถ้าสมมติมันมีใบเสร็จ2ใบเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันก็เป็นเรื่องภายหลังจากที่ได้รับเงินแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงยังไงอ่ะ คราวนี้คุณปานเทพเนี่ยแกเป็นสื่อ